ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน ในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2568 เกิดเป็นจุดพระจันทร์เพ็ญในวันออกพรรษาในกลุ่มดาวราศีมีนเป็นจุดที่ 10 ต่อดวงชะตาท่านฉะนั้นพระจันทร์เพ็ญในกลุ่มดาวราศีมีนมีผลกระทบต่อราศีเมถุน ในเรือนที่ 10 นั่นคือการงานภาพลักษณ์สถานะเกียรติยศความสำเร็จและการยืนหนึ่งในสังคม ฉะนั้นนะครับคืนนี้นะครับพลังจักรวาลกำลังฉายสปอตไลท์มาตรงที่งานและชื่อเสียงของคุณ สิ่งที่คุณทำในช่วงนี้จะถูกเห็นชัดทั้งด้านบวกและด้านที่ควรแก้ไข ถ้าคุณพร้อมคุณอาจก้าวสู่เวทีใหญ่ที่สุดแห่งปีนี้ เพราะว่าในช่วงเวลานี้นะครับ บางคนเกิดงานใหม่เกิดโครงการใหม่ เพราะว่าในช่วงตั้งแต่2ตุลาเนี่ยไปจนถึง23ธันวาเนี่ยดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดด้วย ทำสิ่งใดทางการงานจะประสบความสำเร็จฉะนั้นนะครับชาวลัคนาราศีเมถุน วางแผนไปทำลงมือไปด้วยวางแผนไปด้วยอย่าไปคิดเฉยๆนะฮะแล้วความสำเร็จจะตามมาภายใน3เดือนนี้ บางคนเนี่ยรอความก้าวหน้ารอโอกาสรอขั้นตำแหน่งรอโปรโมทจะมีโอกาสดีๆ ฉะนั้นนะครับในทางจิตวิทยาเนี่ย เรือนที่10คือภาพที่คุณเชื่อว่าคนอื่นมองคุณอย่างไร พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยนะครับคือการสะท้อนคุณจะเห็นเงาของตัวเองผ่านสายตาคนอื่น จิตวิทยามองว่านี่คือโอกาสในการรีแบรนด์ตัวเองคุณอาจอยากให้โลกจดจำคุณแบบไหน คุณอยากให้โลกจดจำคุณแบบไหนถามตัวเองคุณอยากให้ชื่อคุณเชื่อมโยงกับผลงานแบบใดถ้าคุณจัดการอัตลักษณ์ใหม่ได้จักรวาลจะมอบงานเกียรติยศที่สมค่าถ้าคุณไม่จัดการคุณอาจถูกคนอื่นตีความผิดฉะนั้นนะครับ ชาวราศีเมถุน ไปลงมือทำทันทีจะทำอะไรอย่ามัวแต่คิด ในมิติของอารยธรรมโบราณไทยโบราณนะฮะวันออกพรรษาคือวันที่พระสงฆ์ออกจากการจำพรรษา เปิดเผยสู่สังคม สำหรับเมถุนคือการออกสู่เวทีงานใหญ่ ในอินเดีย Full Moon คือเวลาแห่งการมองและถูกมองโดยพระเจ้า คุณจะถูกจับตามองในสิ่งที่คุณทำ ในตะวันตกคือการดึงจิตวิญญาณมาเชื่อมกับงานที่โลกต้องการเห็นสำหรับเมถุนนี่คือการเอาความฝันของมีนนั้นมาเป็นผลงานจริงเพราะอยู่จุดที่10ฉะนั้น คำทำนายเนี่ยนะครับการงานจะมีประกาศหรือเหตุการณ์ใหญ่เกี่ยวกับงานบางคนริเริ่มธุรกิจใหม่เกิดโปรเจกต์ใหม่มีข่าวดีเรื่องงานหรือผลงานโครงการชื่อเสียงของคุณจะถูกจับตาทั้งโอกาสและบททดสอบบางคนขยายงานงานขยายตัวถ้าคุณใช้พลังการพูดเขียนนำเสนอคุณจะแจ้งเกิดและอัปเกรดสถานะ ในด้านของการเงินเดือนนี้มาจากงานโดยตรงมาจากเพศตรงข้ามก็ได้ยิ่งงานดังเงินยิ่งเข้ามา คือดาวพฤหัสเคลื่อนในเรือนการเงินอยู่ด้วยตลอดเดือนเลยเดือนนี้การเงินการทองเป็นไปในทางที่ดีบางคนมีโชคจากการลงทุนบางคนอาจได้โอกาสงานใหม่ตำแหน่งใหม่ที่รายได้ดีกว่าหรือเกิดอาชีพใหม่ ความรักคู่รักจะมองคุณด้วยสายตาชื่นชมในความสำเร็จ หรืออาจกดดันว่าคุณทำงานหนักเกินไป ใครที่มีคู่บางคนจะได้ทำงานร่วมกับคู่ได้ลงทุนร่วมกับคู่หรือได้เงินจากเพศตรงข้ามได้เงินจากหุ้นส่วน partner ส่งเสริมงานส่งเสริมเงิน หรือคนรักส่งเสริมงานส่งเสริมเงิน หรือบางคนเนี่ยคนโสดมีโอกาสเจอคนผ่านงานเวทีสังคมและการประกาศตัวในที่สาธารณะ ในด้านของจิตใจคุณอาจเครียดเพราะความคาดหวังจากคนรอบตัว แต่ถ้าคุณมองว่านี่คือโอกาสโชว์ศักยภาพ ความกดดันจะกลายเป็นเวทีสร้างพลัง พิธีกรรมและเคล็ดลับในช่วงที่เกิดจุดพระจันทร์เพ็ญในจุดนี้ ให้คุณหนึ่งเลยเขียนคุณสมบัติ3ข้อที่อยากให้คนจดจำคุณ อ่านออกเสียงใต้แสงจันทร์2ทำบุญถวายแสงสว่างตะเกียงไฟฟ้า เสริมเกียรติยศชื่อเสียง 3ใช้เสื้อผ้าสีขาวน้ำเงินหรือเขียวเสริมภาพลักษณ์น่าเชื่อถือสำหรับชาวราศีเมถุน จันทร์เพ็ญครั้งนี้กำลังส่องตรงไปยังเวทีการงานของคุณ มันบอกว่า คุณ ถึงเวลาที่คุณจะต้องยืนหนึ่ง และปล่อยให้โลกเห็นคุณค่าที่แท้จริงของคุณ อย่ากลัวสายตาคนอื่น เพราะทุกการมองคือการยืนยันว่า คุณกำลังถูกยกขึ้นสู่เวทีใหญ่ คืนนี้คือเวลาที่คุณต้องเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความสำเร็จ และจักรวาลกำลังหนุนหลังคุณอยู่เพื่อจูนพลังงานไป ฉะนั้นชาวราศีเมถุนเอ๋ย คุณคือราศีที่เปรียบไปด้วยพลังแห่งการสื่อสาร ความฉลาดว่องไวและการปรับตัวเพราะดาวพุธเป็นดาวประจำตัว คุณเป็นนักเชื่อมโยง นักเรียนรู้และสามารถทำหลายอย่างพร้อมกันได้ แต่เพราะความลังเลการตัดสินใจช้าเกินไป หรือบางครั้งการทำหลายสิ่งจนขาดโฟกัสทำให้คุณมักพลาดโอกาสการเงินที่ควรจะได้เต็มๆ อย่างดรโจดิสเพนซ่านักประสาทวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนพลังงานจิต เคยพูดว่าเมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานภายใน ความจริงภายนอกก็จะเปลี่ยนตาม ส่วนนโปเลียนฮิลนักเขียนและนักปรัชญาความมั่งคั่งผู้เขียนหนังสือคิดแล้วรวย เคยบอกว่าความศรัทธา จะทำให้เกิดความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งเริ่มต้นจากความคิดที่ชัดเจนด้วย และการลงมือทำทันที สิ่งที่ผมจะบอกคุณต่อไปนี้มันไม่ใช่การสวดมนต์ไม่ใช่การนั่งสมาธิหรือรอปาฏิหาริย์แต่คือกฎพลังงานมั่งคั่ง เฉพาะราศีเมถุน ที่ถูกสกัดมาจากประสบการณ์จริงของผม ผมเริ่มศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุ 12 นะฮะศึกษาดวงมหาเศรษฐีระดับโลกนำมาวิจัยด้วยตัวเอง เรียนรู้มานับไม่ถ้วน และได้ดูดวงส่วนตัวให้กับมหาเศรษฐีจริงๆจำนวนมาก สิ่งที่ผมเห็นชัดคือคนรวยหลายคนใช้พลังงานราศีตัวเองโดยไม่รู้ตัว นะสำหรับราศีเมถุนพลังนั้นคือการเชื่อมโยงและสื่อสาร ถ้าใช้ถูกทางมันจะกลายเป็นเครื่องจักรดึงดูดเงินโอกาสและผู้คนที่พร้อมจะสนับสนุนคุณ ลองนึกภาพตัวเองอีก1 ปีข้างหน้า คุณอาจยังเป็นเมถุนที่พูดเก่งคิดไวแต่ชีวิตการเงินยังวนซ้ำเหมือนเดิม หรือคุณจะเป็นเมถุนที่ใช้พลังการสื่อสารและการเชื่อมโยงของตัวเองอย่างถูกต้อง จนสร้างเงินก้อนแรกหลายแสนหลายล้าน และกลายเป็นแรงดึงดูดที่ทุกคนอยากร่วมงานด้วย นะถ้าคุณอยากรู้กฎเหล่านี้คืออะไร และจะใช้พลังราศีเมถุนของคุณยังไงให้ถึงเป้าหมาย ทักหาแอดมิน นะฮะแล้วคุณจะได้เห็นว่าเมื่อพลังเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนจริงนะฮะในคอร์สในข้อมูลเนี้ยที่ผมจะบอกเป็นลิงก์วิดีโอลับจากช่อง YouTube ส่งไปให้คุณเรียนซ้ำได้ตลอดนะฮะผู้เรียนผมคนหนึ่งคนเนี่ยเขาบอกว่าใช้ชีวิตรอแต่บุญวาสนาแต่ก่อน คิดว่าการขอพรการอดทนจะเปลี่ยนชีวิตได้ แต่เวลาผ่านไปทุกอย่าง1 ปี 2 ปีก็แล้วก็ยังเหมือนเดิมจนวันหนึ่งเขาลองใช้กฎเฉพาะราศีที่ผมให้ไปในคอร์ส100 กฎแห่งความมั่งคั่ง แค่ไม่กี่ข้อแรก เงินก้อนแรกหลายแสนก็เข้ามาในชีวิตทันที และเขาบอกกับผมว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตที่พลังของผมมันพุ่งไปข้างหน้า ไม่ใช่ดึงผมกลับไป